เอ๊ะมันจะเดินได้เหรอพ่อมันเละเลยอ่ะ คุณผู้ส้มคะ
เดินมาทางนี้
น้ำคุณกำภูนะมันเยอะจังเลย
ก็ฝนมันตกหนักหลายวันไง
แล้วจะไปยังไงอ่ะ
เดินเดินมาขึ้นมาข้างบน
อ๋อ
เอา ตกลงอุ้ยตายเละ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 
ขึ้นมานี้ขึ้นมานี้
พ่อขึ้นคูนู้นเลยเหรอ
เออ
ถ้า
โอ้ย
ถ้าอยากย่ำน้ำก็มานี่ไงพูดแต่
บ้านคุณน้ำท่าอุดมสมบูรณ์มาก
อุดมไปหรือเปล่าฮะ มัน
เนี่ย
เพราะผมไม่หรอกฝนมันตกหลายวัน
อ่านี่ค่ะ
ตกจนกระทั่งล้นล้นเขาเรียกว่าล้นตลิ่งเรานะ
ล้นตลิ่งเนี่ยค่ะเอ่อหน้าฝนที่บ้านลาดเพชรบุรีนะคะ
อืม
ครูเขาจะได้แบบนี้เลยนะคะ
อืม
ได้น้ำเยอะๆอย่างนี้เลยนะคะ
โอ้โห คือหน้านี้มันเป็นหน้าฝนด้วย ปีที่แล้วอ่ะที่น้ำท่วมอ่ะพ่อ ปีที่แล้วที่น้ำท่วมอ่ะมันเดือนไหนอ่ะพ่อจำได้ไหม
เดือนสิบเดือนสิบเอ็ดอ่ะ
ตุลาตุลาจำได้
ไม่ยังมียังมีให้ลุ้นอีกเดือนหนึ่งเหรอ
จริง ใช่ตุลา
สองเดือนอ่ะ
ฮะ ตอนนี้น้ำขึ้นนี่
เอาขึ้นมันก็ไม่เป็นไรถ้ามีน้ำแช่ไม่เห็นจะมันมันมันไม่หลมหรอก
ไม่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 หล่มเดินได้เดินได้จริงๆเดินได้
โอ้ไปกับพ่อดีกว่า
นี่ไงเดินได้
เอาพ่อเดินข้างนี้เหรอ
เดินไปดูรอบก็เดินไปนี่แหละ
อ๋อ มาเดินที่ของพี่นุเอานะเพราะว่าพี่เขาสูง เอาถ้าเดินลำบากก็ขึ้นมาข้างบนนะ
ไม่ลำบากนะโอ้ยแต่กลัวต้นไม้ติดตายได้บาดเนี่ย
ท่วมไหม
ก็ ใกล้จะ
อืมปีกายมันยังท่วมหลายกว่านี้นี่มันบ่ทันท่วม
ยังไม่ท่วมหรอกแต่ว่ามันก็เริ่มถึงแล้วนะ
ดีนะพี่ไม่เอาต้นไม้เล็กๆมาลงไว้อ่ะ
พ่อเราต้องมีเครื่องสูบน้ำไหมเนี่ย
โอ้ไม่ต้องหรอก
เดี๋ยวมันก็ยุบเนาะ
นี่สูบ สูบข้ามมานี่ก็ได้พี่
ฮะ
สูบข้ามมาฝั่งนี้
ข้ามไปให้พี่นุเขาแล้ว
แกต้องการน้ำไหม
ได้มาก็ปล่อยอยู่
เจอทางลงแล้วอึ๊บอึ๊บอึ๊บโอ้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 
เมื่อวานนี้ก็ ปล่อยไว้ตัวหนึ่ง
โอ้โห
ได้มาแล้วก็ปล่อยตลาดนะ
น้ำเจิ่งไปหมดเลย
โอ้ยวันนี้ยังขึ้นตัว
เอาแล้วจะเดินไปยังไงอ่ะ
ขึ้นนี่เลยใช่ไหม ยังนอกบ้านนี้
อันนี้ไงเราเพราะว่าเราป้องกันเอาไว้ก่อนคุณรัชนี
ป้องกันอะไร
ป้องกันปลาอืม
น่ะน้ำท่วมไปถึงนู่นเลย
อ๋อน้ำน้ำฝนล้นไม่ใช่น้ำทุ่งนะฮะ
นี่นี่ปลา
เป็นน้ำที่ฝนตกแล้วก็ตกติดต่อกันหลายวันมันก็เลยทำให้คลองเราน้ำเต็ม
ปลาขาวปลา ปลา ปลาขาวหางแดงอ่ะอยู่แถวๆนี้เยอะแยะเลย
เออปลามัน
จับ
อืม
ออก
จับได้ เอาเหวี่ยงขึ้นไป
ปลามันก็ออกเราก็เลยมาทำไอเนี่ยคุณรัชนี
ปลาช่อนสองตัวแต่ว่าตัวหนึ่งลงไปได้ตัวตัวหนึ่ง วิ่งกลับคืน
โอ้
ทำมุ้งกันเอาไว้ เอ๊ะมันก็น่าจะอยู่นะพ่อเนี่ย ตีนมุ้งนี่มันไม่แข็งมันมัน
จะให้ดินเอาดินทับซะหน่อยมันก็ไม่ได้มีเวลา
ใช่มันต้องเอาดินทับไว้หรือไม่เอาก้อนหินทับ
ดูสภาพน้ำนะจะท่วมคอกไก่อยู่แล้ว
ก็จะเป็นไก่น้ำแล้วมั้งน่ะ
<laughs>
ฮะ
ไก่ก็ขึ้นบนหลังคา
จะเป็นไก่น้ำแล้วมั้ง
ไก่ เขาลงทุนนะคะทำเลยนะคะนี่ค่ะ จนสุดแนวนี้
ตอนนี้ก็ช่างสำราญเหมือนกัน ช่างสำราญกับช่างแสวง
ดูไอ้นี่มันลอยขึ้นมาสิ
อันนี้มันลอยขึ้นมาเหรอ
เออ
เอานึกว่าพ่อเอามาเท
ลอยขึ้นมาเตอะเหยียบใส่เลย
เออ
โอ
โอ้เป็นน้ำซัดขึ้นมา
้แสดงว่าน้ำมันท่วมแล้ว
มันดันออก
เอาเอาออกให้หมดเลยอยู่ใต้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 ตาล
อืมมันไม่มีป่า
ไม่น่าจะมีอะไรนะพ่อนะ
มีไหม
อืม
เงียบเลย
หนึ่งสอง สาม
โอ้ย
ยกขึ้นสูงๆดิ
บ่มีหยัง
โอ้ย
บ่มีหยังเด้อ เอาไว้คือเก่าเนาะ ไม่มีอะไรเลย
นะเอาไปเอาไป
ปิดไว้เหมือนเดิม ปลา ถ้าน้ำเยอะๆปลามันจะไม่มาเหรอพ่อ
อ่ามันมามันไม่เข้า
ปลาไม่เข้าถ้าน้ำเยอะๆต้องน้ำ
อืม เข้ามันเข้ามันก็ตายอ่ะ
ต้องน้ำออจ้อแอแจ๊ใช่ไหม
ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรตายกินไม่โอ้
แต่พ่อแหวงเขาบอกว่าไม่ได้ไม่เป็นไรปลากินไม่อดเขาได้ทุกวัน
เพราะว่าถ้ามันอดจริงๆแล้วก็สอยเอาแถวนี้
ก็เอาไปเก็บไว้ เขาไม่ยอม
<laughs>
จริงๆอ่ะ คือมันก็จับได้นะเพราะว่าปลาเราน่าจะมีตัวใหญ่อยู่นะคุณรัชนี
คือคุณเลี้ยงไว้
อ่า
สวยงามหรือว่าคุณจะเลี้ยงไว้บริโภคคะ
ผมเลี้ยงไว้สำหรับให้เป็นอาหารของคนที่อยู่อาศัยที่แปลงแต่ทุกคนไม่มีใครกล้ากินเลย
อืม เออ เอ๊ยยังไงเนี่ยฮะ
ไป
พ่อแหวงเขาก็ไม่กล้าจับ
จะไปทางไหนไปทางนี้หรือไปทางไหน
ไปดูทางนี้หน่อยไหม
ได้ค่ะ
ไปดูที่เขาทำ
อ่าเดินให้รอบเลยนะคะ
เออ
ดูน้ำสิ ฝั่งนี้เขาก็ทำไว้เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะเป็นแถวเป็นแนว ยาวไปถึงต้นตาลเลย มันจะไม่ออกได้ยังไงล่ะก็ดูสิน้ำ โอ้โห เดินเนี่ยลุยน้ำตุบตับตุบตับเลยนะคะเนี่ย ใช้งบจะเยอะไหมอ่ะอันเนี้ยทำกั้นแบบเนี้ย
ฮะ
ใช้เงินเยอะไหมอ่ะ
ก็ รวมแล้ว เดี๋ยวนะรวมแล้วทั้งหมด กับ ปูนู่นปูนี่ ก็น่าจะประมาณหมื่นห้านะ
โอ้ เออ อันนี้ทำอะไรอ่ะพ่อ
ผมเดาๆเอานะ
อ๋อย่ำย่ำให้มันลงดินเหรอ ฝนตกแล้วเอา
อุ้ยตายละไปทางไหนทางไหนใกล้สุด ผมว่าทางนี้ใกล้
<laughs> ว่ายน้ำไปใกล้สุด
ถ้าว่ายน้ำไปก็ใกล้สุดเอาละสิ คุณรัชนี
ไป ทางนี้แหละเดินหน้า
เปียก
เดินให้รอบดูค่ะ ดู <laughs> โอ้ยมาซื้อที่หรือซื้อคลองเนี่ยฮะ
โอ้ยมันออกได้อะพ่อเนี่ย ออก ออกได้แน่
ออกเดี๋ยวมันก็มา มันจะกลับมาไหมถ้ามันไปแล้ว
โอ้กลับมา
อืมดูค่ะ อือหือสนุกสนานละปีนี้ นี่ถ้าพี่ไม่ถมนะพี่กำภู
อืม
ป่านนี้พี่ได้ โอ้โหเจิ่งไปหมดอ่ะ
ไม่ตายละ น้ำนองน้ำนองเมื่อเดือนยี่
น้ำดีจริง อืมนี่ยังไม่หมดนะ
น้ำนองปีนี้อกของพี่กลัดนอง
<laughs> โอ้โหนี่ต้นมะนาวหรือมะกรูดคะ
อันนี้มะกรูดครับปลูกไว้ก็
มาใหม่เลย
มาใหม่ๆแล้วก็ ก็กำลังได้น้ำเลยนะในน้ำไม่ต้องลดนะเพราะว่า
<laughs>
แสดงว่ามันเอ่อมาจนถึงต้นมันมามา มะกรูดเราละแต่นี่มันยุบลงไปนะเนี่ยคุณรัชนี
คิด เออ
ฝนไม่ตกสองวันเนี่ยยุบลงไปแต่วันนี้ทำท่าจะตกอีกแล้ว
โอ้โห
หวังว่าจะรอดนะพี่นะ รอดนะครับรอดนะ
ถ้าฝนไม่ตกมาอาจจะรอดเพราะว่ามันยุบแล้ว
อืม เออ
เออแต่ที่
หวังว่าจะรอด
ที่เยอะอีกอันนึงก็คือสาหร่ายยังเต็มอยู่เลยเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะ
สลายนี่ดีครับหางกระรอกนะฮะเป็นพวก
สาหร่ายดีใช่ไหม
อาหารปลาเป็นที่อยู่ของปลา
มี เอฟ ซี เขาแนะนำเขาบอกว่าให้ปล่อยปลานิล
เออ เออมันจะได้มากินใช่ไหม
เขาจะกินสาหร่ายใช่
ใช่
มียังปลานิลมียัง
อย่างอย่าง เอ่อ
เอาที่ไปเอาบ้านพี่กระทรวงมาได้ตัวหนึ่ง
ไอ้นั่นปลานิลใช่ไหม
มีปลานิลและปลาตะเพียน
เออก็แค่นั้นแหละสองตัว
โอ้ยแต่สองตัวถ้ามันผสมพันธุ์ออกไข่ก็เป็นล้านฟองนะ
แล้วมันจะผสมกันหรือยัง
เนี่ย
ก็ยังไม่รู้ แล้วมาอย่างละตัวมันจะไปผสมกับไข่คุณรัชนีปลานิลกับปลาตะเพียนผสมกันได้เหรอมันจะออกเป็นตาอะไร
ผสม
ฮะ
<laughs> ไม่รู้
มันจะนินเพียนหรือว่าอะไร เออ
เออเป็นปลาพันธุ์ใหม่
อืม
อ้าว นี่แหละค่ะเขาซื้อที่เขาอยากได้น้ำอยากได้คลองเยอะๆก็สะใจละค่ะสะใจถึงใจ
อืม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่แมง
หยังดูอะไร
มารอดูน้ำมาสิโอ้โหมันจะท่วมบ้านเราไหมเนี่ย
โอ้ยมันท่วมที่ไหนวันซืนมันตกนี่แห้งแล้ว
เหรอ
โอ้โหมันตก
มัน มันจะท่วมเหมือนปีที่แล้วเปล่า
โอ้พ่อแหวงเขาตกอกตกใจน้ำท่วมแล้วว่างั้นนะ
<laughs> วันนั้นมันตกโอ้โห
วันนั้นตกมาก
ยังกระเทน้ำลงรางเลย
เหมือนคนเอาล้อโอ้โห
โอ้ยมันตกนี่น้ำมันไปไม่ทันนะ
แล้วมันตกถึงเดือนไหนคะจังหวัดเราเนี่ย
จังหวัดเพชรบุรีก็นู่นแหละ ตุลา
อ่า
เดี๋ยวที่ที่มันมักจะมีน้ำท่วมนี่ประมาณเดือนไหนพี่เหม่ง
ตุลา
ตุลาพฤศจิกา
ว้า
โอเค
นี่เพิ่งจะเริ่มต้นเหรอ
มันเพิ่งจะเริ่มต้นนะ
ตายละ
เนี่ย
จะรอดไหมเนี่ย
ไม่รอด
มันก็น่ากลัวอยู่นะ
นะ
เพราะปีนี้ฝนมันดี
เอา
เอ
อ่ะ
โอ
อ้ตายตายตาย
ยตายละ
ตายอย่าเพิ่งตายสิ
ตายตาย อย่าเพิ่งตายอยู่เป็นเพื่อนกันก่อน
กลัวต้นไม้ตาย
โอ้ย
โอ้ย
เอาละชีวิตเพิ่งเริ่มต้นนะคะ
ยังไม่ตายหมดเลย
อ้าว มาอีกแล้วค่ะ โอ้ มาอีกแล้วหนึ่งก้อน เออแล้วเสียงลมอื้ออึงเหมือนเสียงฝนเลยรู้ป่ะ
ลมที่มันพัดไปยอดสนไง
อ๋อ
ลมพัดไปยอดสน
อู้ดูลมอื้ออึงมากเลยนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยววันนี้พาเดินรอบสวนก่อนแค่นี้ก่อนนะคะยังไงเดี๋ยววันอื่นจะพาไปดูว่ามีอะไรที่ตายแล้ว
ก็ ภาวนาว่าแค่นี้อย่าท่วมเลยขอให้รอดขอให้รอดนะครับ
ค่ะ
พระเจ้าประคุณ